สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะเรามาแนะนำรถยนต์ราคาเบาๆนะคะ 38,000 บาทเท่านั้นนะคะทุกท่านไปกันแดดกันฝนกันได้สบายเลยนะคะ ไปตลาดเดินทางใกล้ๆค่ะไม่ต้องร้อนแดดตากลมกันแล้วนะคะ คันนี้เพียง 38,000 บาทเกียร์ออโต้ด้วยนะคะทุกท่านยางดีค่ะเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะคะ ปีที่แล้วนี่เองนะคะ ก็ยังใช้งานกันยาวๆไปได้สบายค่ะล้อแม็กสวยๆสภาพพร้อมใช้นะคะ Toyota Corolla EE 101 วางเครื่อง 5A 1,500cc ค่ะทุกท่าน วิ่งดีนะคะ นิ่มๆ เกียร์ออโต้นะคะ พิกัดดูรถนะคะที่ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ติดร้านโนนไทยศิลป์ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองค่ะ คันนี้นะคะใช้งาน 2 ระบบด้วยนะคะทุกท่านทั้งน้ำมันและแก๊สนะคะ 38,000 บาทเท่านั้นท่านใดสนใจ ติดต่อผู้ขายได้โดยตรงเลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ โทรคุยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจด้วยตนเอง เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ทางเราขอลาไปก่อนพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ